สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งกับสาระการอนุรักษ์พลังงาน ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัท JSL Global Media จำกัด อีกหนึ่งอาคารที่เข้าร่วมโครงการสร้างขุมกำลังบุคลากรด้านการอนุรักษ์พลังงาน หรือ Building Energy Awards of Thailand 2010 หรือว่า Beat2010 นั่นเองครับ
คือจริงๆแล้วนะฮะบริษัทเราเนี่ยก็ได้มีการอนุรักษ์พลังงานกันอยู่แล้วในส่วนของบริษัทและก็พนักงานอยู่แล้ว ทางบริษัทก็รู้สึกยินดีที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะฮะกับบริษัทอื่นๆนะฮะเราจะได้ร่วมมือกันเพื่อเผยแพร่ให้ประชาชนหรือพนักงานเราเองเนี่ย มีจิตสำนึกของการอนุรักษ์พลังงานมากยิ่งขึ้นไปอีกเนื่องจากบริษัท JSL เป็นบริษัทที่ผลิตสื่อโทรทัศน์หรือผลิตรายการโทรทัศน์อยู่แล้วนะครับดังนั้นปัญหาสำคัญคือเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าค่อนข้างสูงโดยเฉพาะในสตูดิโอนะฮะเราใช้หลอดทังสเตนซึ่งเป็นหลอดแบบเดิมกินไฟฟ้าค่อนข้างสูงและให้ความร้อนมากดังนั้นเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ซึ่งเป็นหลอด LED เนี่ยสามารถที่จะประหยัดไฟได้หลายสิบเท่าและความร้อนก็ไม่เกิดเราจึงเลือกที่จะใช้หลอด LED เข้ามาทดแทนหลอดไฟบางส่วนของเรา
โดยเปลี่ยนโคมพา 64 1,000 วัตต์ เป็นพา 64 LED 54 วัตต์จำนวน 160 โคม ซึ่งนอกจากประสิทธิภาพการส่องสว่างมากกว่าหลอดไส้ แถมยังมีความร้อนน้อยแล้ว หลอด LED ยังมีอายุการใช้งานได้นานถึง 35,000 ถึง 100,000 ชั่วโมง มีผลประหยัด 122,000 กิโลวัตต์อาวต่อปี ร่วมกันอนุรักษ์พลังงานอย่างนี้ต้องปรบมือให้แล้วล่ะครับ คุณผู้ชมชอบการอนุรักษ์พลังงานนี้เข้าไปโหวตกันได้ที่ www.beat2010.net ครับ Beat2010 การแข่งขันอาคารอนุรักษ์พลังงานครั้งแรกของประเทศไทย ร่วมรายงานผลการตรวจสอบและประเมินผลประหยัดด้านพลังงานโดย กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี